การดำเนินงานของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ 30 พฤษภาคม 2566 สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมจัดทำแคมเปญ เอ๊ะ เช็คก่อนโดน สู้โจรออนไลน์ เพื่อเฝ้าระวังอาชญากรรมออนไลน์เชิงรุกแก่ประชาชน โดยมีเป้าหมายในการสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันภัยในโลกออนไลน์ให้แก่ประชาชน และเข้าถึงผู้คนทุกกลุ่มวัย ผนึกกำลังร่วมใจต้านภัยไซเบอร์ 7 มิถุนายน 2566 กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับกรมราชทัณฑ์ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การพัฒนาสื่อด้านการพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขัง ซึ่งเป็นการเริ่มต้นสู่การสร้างความร่วมมือ ในการสร้างการรับรู้ ความเข้าใจ การรู้เท่าทัน เฝ้าระวังสื่อที่ไม่ปลอดภัย และไม่สร้างสรรค์ ให้กับบุคลากร และผู้ต้องขัง ให้สามารถใช้สื่อเพื่อพัฒนาตนเองได้ 8 มิถุนายน 2566 กองทุนสื่อจัดอบรมหลักสูตร นวัตกรรม AI กับการผลิตสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อ พัฒนาความรู้และทักษะของบุคลากรในองค์กร ด้านนวัตกรรม AI ให้สามารถนำมาปรับใช้ในการปฏิบัติงาน 10 มิถุนายน 2566 ประกาศรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ 37 ประจำปี 2565 โดยมูลนิธิจำนงรังสิกุล ร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรม และกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ เพื่อส่งเสริมและเป็นกำลังใจแก่ผู้เกี่ยวข้องในสายงานโทรทัศน์ ให้มีการผลิตรายการที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อไป โดยในปีนี้มีรางวัลนวัตกรรมสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เพิ่มขึ้นมาอีกด้วย 12 มิถุนายน 2566 กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ร่วมกับสมาคมผู้ผลิตข่าวออนไลน์ จัดสัมมนาออนไลน์ภายใต้หัวข้อ ความอยู่รอดของสื่อออนไลน์ ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลง Survival of Online News Providers in the Changing World เวทีที่เปิดโอกาส และเป็นการรวมตัวกันของผู้ผลิตสื่อออนไลน์จากประเทศไทย เมียนมา เวียดนาม มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย กัมพูชา และลาว ในประเด็นเกี่ยวกับปัญหา เคล็ดลับ แนวทางการทำธุรกิจสื่อออนไลน์ พร้อมแลกเปลี่ยนเรื่องกลยุทธ์การนำเสนอข่าว รูปแบบการทำธุรกิจ และวิธีการสร้างรายได้จากการทำธุรกิจสื่อออนไลน์ สื่ออาสาประชาชน โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ รับมอบเตียงผู้ป่วยระบบไฟฟ้า ส่งต่อให้โรงพยาบาลหัวตะพาน อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ เพื่อสำรองให้กับประชาชนที่มีปัญหาด้านสุขภาพ และช่วยอำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ป่วย กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม